คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการสร้างใบปะหน้าพัสดุและการแจ้งเลขพัสดุลูกค้านั่นเองนะคะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยกับพ่อค้าแม่ค้านั่นเองนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องไปสร้างใบปะหน้าพัสดุเอง ไม่ต้องไปเขียนหน้ากล่องเองนะคะ แค่ลูกค้านะคะสั่งเรามานะคะในระบบเรานะคะก็แค่ปริ้นแปะแล้วก็ส่งให้ลูกค้าง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นแรกเหมือนเดิมเลยนะคะ เข้าไปที่ร้านค้าของเราได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเข้าไปที่เมนูคำสั่งซื้อค่ะ ต่อมาค่ะเราก็มาเช็คคำสั่งซื้อกันค่ะว่าใครนะคะที่ส่งแล้วหรือยังไม่ได้ส่งนะคะ คนที่ขึ้นว่าเป็นรูปรถแบบนี้นะคะ แปลว่าลูกค้าเนี่ยสั่งแบบ COD นั่นเองนะคะ ส่วนที่เป็นติ๊กถูกแบบนี้นะคะ แปลว่าเราเนี่ยได้ทำการยืนยันสลิปแล้วนั่นเองนะคะเรานะคะสามารถกดปริ้นได้เลยโดยจะมีเครื่องปริ้นสีฟ้าด้านหลังตรงนี้นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ระบบนะคะก็จะขึ้นเป็นไฟล์ PDF นะคะ ให้เพื่อนๆได้กดปริ้นกันเลยนะคะ หรืออีกทางหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเข้าไปที่คำสั่งซื้อตรงนั้นได้เลยนะคะ กดไปที่เลขคำสั่งซื้อนะคะ เพื่อนๆอาจจะเข้ามาตรวจสอบคำสั่งซื้อก่อนค่ะว่าโอเคถูกต้องเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็กดพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ปุ่มด้านบนนี้ พอกดมาเนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์ PDF เด้งให้เหมือนกันเช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะใครนะคะที่อยากจะปริ้นหลายๆใบพร้อมกันนะคะ เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เราก็กดเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อปริ้นทั้งหมดนะคะ หรือว่าเราจะเลือกแค่บางคำสั่งซื้อก็ได้นะคะ กดติ๊กถูกข้างหน้าได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดพิมพ์ใบปะหน้าได้เลยค่ะ ระบบนะคะก็จะสร้างใบปะหน้าพัสดุให้ตาม คำสั่งซื้อที่เราเลือกนั่นเองนะคะ โดยใบปะหน้าเนี่ยก็จะมีแบบธรรมดานะคะ แล้วก็แบบ COD คาดให้เห็นชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ เรานะคะก็แค่สามารถกดปริ้นทีเดียวพร้อมกัน แล้วก็นำไปแปะหน้ากล่องพัสดุได้เลยค่ะ และเมื่อร้านค้านะคะได้ทำการส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เลขพัสดุมาเรียบร้อยแล้ว อยากจะแจ้งเลขพัสดุกับลูกค้านะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็เลือกไปที่คำสั่งซื้อนั้นๆนะคะ เลือกเสร็จแล้วค่ะ เลื่อนลงมาเลยนะคะ ให้เจอกับคำว่าการจัดส่งตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนการจัดส่งนะคะ ให้เป็นจัดส่งแล้วนั่นเองนะคะ แต่สำหรับร้านไหนเนี่ยที่ไม่อยากระบุเลขพัสดุก็กด จัดส่งแล้วแบบไม่ระบุเลขพัสดุก็ได้นะคะ แต่คิตตี้เนี่ยมีเลขพัสดุมาให้เราก็จะมาแจ้งเลขพัสดุกันค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกไปที่ ขนส่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เลขพัสดุได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมกดส่งให้ลูกค้านะคะ กดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูใน inbox ของลูกค้ากันค่ะ ใน inbox ของลูกค้านะคะ ก็จะมีบิลอันใหม่สรุปมาให้ค่ะ บอกว่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ โดย J&T เลขพัสดุ 62 ตึ๊ดๆๆนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็สามารถกดติดตามพัสดุได้เลยนะคะ มันก็จะเด้งไปที่เว็บที่เราเลือกขนส่งนั้นเอาไว้นะคะ ลูกค้าก็แค่ทำการก๊อปเลขนะคะ แล้วก็เอามาวางนะคะ จากนั้นก็กดค้นหาได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ